สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเสียงบำบัด ผมคิดว่าคุณอาจจะยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมนำเสนอเลยทีเดียว แต่ผมคิดว่าเราอาจเคยมีปัญหาบางอย่างที่เหมือนกัน เราอาจจะเคยเจอปัญหานั้นคล้ายๆกัน หนึ่งในปัญหาเหล่านั้นคืออารมณ์ฟุ้งซ่านครับ ขาดสมาธิไม่ว่าจะเกิดเพราะสิ่งแวดล้อม หรือการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเช่นการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแม้กระทั่งพันธุกรรม สิ่งเหล่านี้ทำให้เราขาดสมาธิได้ง่าย มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน ทุกวันนี้เราอยู่กับมือถือทั้งวัน ไม่ว่าจะดูคลิปเล่น Facebook ตอบแชท ไถ TikTok มันเหมือนพักผ่อนจริงๆนะครับ แต่จริงๆสมองไม่ได้พักเลย ยิ่งดูมากยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้า สมองไม่แล่น สมาธิสั้น ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่านอนหลับไม่สนิท มีการตื่นกลางดึก บางคนเป็นจนเบื่อชีวิต แต่ก็เลิกไม่ได้ครับ เพราะมันเสพติดไปแล้ว อยากให้สมองได้พักจริงๆนะครับ ต้องลองฟังเสียงบำบัด เสียงบำบัดเนี่ยนะครับ จะช่วยให้สมองเราผ่อนคลาย หายเครียด หลับง่าย และมีสมาธิมากขึ้น มีหลายรูปแบบนะครับ ลองเลือกดูให้เหมาะกับตัวท่าน ผมแบ่งให้ออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริงนะครับ กลุ่มเสียงกลบความวุ่นวาย ประเภท White Noise Pink Noise Nature Sounds เสียงกลุ่มนี้ช่วยกลบเสียงรอบตัวครับ ทำให้สมองนิ่งขึ้น เราจะจดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ หรือแม้แต่การจดจ่ออยู่กับตัวเองอย่างมีสมาธิ โดยอย่างน้อยแล้วทำให้เราสามารถดึงสติดึงสมาธิกลับมาได้เร็วขึ้น มันเป็นเสียงประเภทเสียงเรียบๆสม่ำเสมอ อย่างเช่น เสียงพัดลม เสียงฝนตก เสียงลมพัด เหมาะกับคนที่สมาธิสั้น หรืออยู่ในที่เสียงดังวุ่นวายครับ มันจะช่วยกลบเสียงทำให้เราโฟกัสและหลับได้ง่ายขึ้น Pink Noise คล้ายกับ White Noise ครับ แต่เสียงมันจะนุ่มกว่า ประมาณว่าเสียงฝนตกเบาๆ เสียงคลื่นทะเล เหมาะกับคนที่นอนไม่ค่อยหลับ ตื่นบ่อย ฟังแล้วจะรู้สึกผ่อนคลาย หลับลึกขึ้น อีกอันคือเสียงธรรมชาติ เช่น เสียงน้ำไหล เสียงใบไม้กระทบกัน นกร้อง เหมาะกับคนที่เครียด หงุดหงิดง่าย หรือทำงานในเมืองที่เสียงดังในออฟฟิศที่เสียงดัง เสียงเหล่านี้จะทำให้ใจเราเย็นลง สงบ เหมือนเราได้พักอยู่ในสถานที่ที่เราอยากจะอยู่คนเดียว กลุ่มเสียงกระตุ้นความรู้สึกดี หรือที่เรารู้จักกันในทั่วไปใน YouTube ก็คือ ASMR เป็นเสียงประเภทเสียงกระซิบครับ เสียงเคาะเบาๆ เสียงแปรงผม หรือเสียงเปิดหนังสือ เสียงพวกนี้เหมาะกับคนที่เหงา วิตกกังวล หรือรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ฟังแล้วจะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆ รู้สึกปลอดภัย บางคนฟังแล้วง่วงทันที แบบไม่ต้องพยายามหลับเลย น่าสนใจนะครับ ใครสนใจก็ลองหาฟังกันดู กลุ่มเสียงฝึกสมองให้นิ่ง เสียงแบบนี้จะกระตุ้นสมองในรูปแบบเฉพาะครับ เพื่อให้สมาธินิ่งและคิดได้ชัดเจนขึ้น เสียงที่เข้าหูซ้ายหูขวาจะไม่เท่ากันนะครับ เสียงประเภทนี้ต้องใช้หูฟัง เหมาะกับคนที่ทำงานแล้วคิดไม่ออก หัวตื้อๆนี่จะเหมาะมากเลยครับ ช่วยให้สมองปล่อยคลื่นสมาธิและคิดได้ดียิ่งขึ้น Isochronic Tones เสียงจังหวะสม่ำเสมอ ประมาณเหมือนเสียงกลองเบาๆ เสียงแบบนี้ไม่ต้องใช้หูฟังครับ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มฝึกสมาธิ ฝึกจิตใจให้นิ่ง เหมาะสำหรับอย่างเช่นในช่วงเช้าๆ หรือช่วงก่อนทำงาน จะช่วยกระตุ้นการทำงาน กระตุ้นสมาธิ เราจะเริ่มยังไงดี ยังไม่ต้องใช้ลำโพงแพงๆ ยังไม่ต้องใช้หูฟังแพงๆนะครับ ขอแค่มีโทรศัพท์มือถือ มี YouTube แล้วก็เปิดฟังก่อนนอน หรือในช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนล้าไม่มีสมาธิ วันละ 15-30 นาที ก็เห็นผลแล้วนะครับ จริงๆแล้วเสียงบำบัดไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ มันมีมานานแล้วที่ต่างประเทศมีผลวิจัยเยอะแยะมากมาย ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีทั้งเรื่องของคลื่นเสียงความถี่เสียงต่างๆ ที่ช่วยบำบัดร่างกายจิตใจ ว่ากันว่าเยียวยาจนถึงในระดับเซลล์เลยนะครับ อย่ารอให้ร่างกายหรือใจพังแล้วค่อยแก้นะครับ ลองใช้เสียงเหล่านี้ช่วยดูสักครั้งนะครับ อาจแค่เปิดเบาๆแล้วหลับไป แล้วสมองของคุณร่างกายของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ